อยู่บ้านเลี้ยงลูกก็มีหยังให้เฮ็ดหลายอย่าง แล้วก็มีหลายอย่างที่อยากเฮ็ด อาศัยตอนลูกหลับนั่นล่ะ พอดีแว่นน่ะมักงานปักผ้าด้วยมือ แต่แว่นน่ะปักบ่เป็น แว่นแนมไปเห็นกระเป๋าเงิน
เว้น
แว่นก็เลยสิเอามาปักลิ้นๆ คันบ้านเฮาก็เอิ้นว่าแซวแม่นบ่ทุกคนก็คิดว่ามันง่ายเนาะ
แว่น
อันนี้แว่นก็ปักมั่วๆไปเลยเบิ่งคลิปแล้วก็บ่ได้แต้มบ่ได้หยังดอกเทื่อละซาวสามสิบนาที
ไป ปัก
บางเทื่อก็เป็นชั่วโมงบอกเลยว่ากว่าสิปักแล้วซ้ำนี่นะใช้เวลาหลายมื้อ
บอก
และแต่ละมื้อก็ต้องหาหยังเฮ็ดละล้าและรู้สึกเมื่อยอ่อนเพลียอ่ะมื้อนี้ก็มีคนสั่งของมาหลายเนาะ
อยู่
คุณสามีก็เตรียมไปส่งเครื่องส่งของ และบางมื้อก็พาลูกออกไปเลาะไปและ บอกเลยว่าสองคนเฮาถึงสิคืออยู่ละล้าแต่ว่าแต่ละมื้อมีหยังให้เฮ็ดตลอดแบบว่าเป็นคนอยู่ล้าบ่ค่อยเป็นเวลาว่างของเฮาก็มีอยู่ก็คือบ่ว่างนี่แหละเนาะทุกคน
แบบ แต่ ว่าง
เพราะว่าเวลาว่างก็ออกมาเลาะคันบ่นอนเว้นก็ได้เนาะว่าให้ว่างว่างบ่มีหยังเฮ็ดนั่งเซ็งอยู่นะแบบนั้นบ่มี
คน แบบ แทบ
สิลืมความเหงาแทบสิบ่ฮู้จักความเหงามาโดนเติบแล้วแหละมื้อนี้ก็พาน้องเชอออกมาเที่ยวสวนอีกแล้ว
เส้น
แต่มื้อนี้บ่แม่นสวนทนเนาะสวนหยังก็บ่ฮู้สามีพาออกมาสวนที่ใหญ่แท้ใหญ่ว่าย่างส่ำใดก็บ่ทั่ว
เป็น
ตอนนี้เฮาก็กำลังสิแบบหาบ่อนกินส้มตำเมื่อกี้แวะซื้อส้มตำเห็นแว่นพกเครื่องพกของหลายๆนั่นก็คือของลูกทั้งเบิดเลย
และเห็น
โอ้ยสวนนี้แห่งบรรยากาศดีแฮงเนาะแต่ว่าเบิ่งทรงคือว่าฮกๆจักหน่อยมันกว้างโพด
แต่ว่า
และคนก็บ่ค่อยเห็นไผมาเนาะเบิ่งแมเงียบเหงาแท้บ่อนนี้ก็คือว่าฮ้างๆจังใดบุนี่เฮาก็หาบ่อนนั่งกินตำบักหุ่งเนาะสุดท้ายก็ได้บ่อนนี้ว่าสิไปนั่งบ่อนใดก็มีแต่มดมีแต่แมงหั้นนะโอ้อันนี้คืออีกาเด้อทุกคนอยู่เทิงหัวนี่อีกาหยังเนาะคือว่าบ่ย้านคนเนาะและที่มื้อนี้มันเงียบเหงาเนี่ยก็อาจสิเป็นมื้อธรรมดาถ้าวันเสาร์อาทิตย์มันก็น่าจะมีคนหลายอยู่เนาะและอีกามันก็มากินเศษอาหารที่เฮาเฮ็ดตกเหี่ยไว้เนาะแบบบ่ย้านคนเลยออกมาเที่ยวแบบนี้ถึกใจน้องเชอค่ะใกล้สิค่ำและสองสามพ่อลูกเฮาก็เตรียมกลับบ้านว่าสิย่างฮอรถก็โอ้ยบักไกลๆเนาะย่างมาจนเพลินเลยแม่นี่ชื่อสวนหยังไผฮู้ก็บอกแหน่เด้อแว่นลืมแล้ว
บอด อัน เพราะ โอ้ และ ได้ออก กว่านี้ สวน
อยากทำคลิปเป็นสนใจเรียนคอร์สทำคลิปออนไลน์
กับเราสองคนทักมานะคะ
ทักมาเลยครับ